นะโมจะจะพะคะวะโตอะระหะโตธรรมะจัมม ah ja, ja, ุสทัศนะนะโมจะจะพะคะวะโตอะระหะโตธรรมาจัมม ja, ja, ุสท ah ja, ัศนะนะโมจะจะพะคะวะโตอะระหะโตธรรมาจัมมุสท ja, ัศนะอังจะมาจัมมสภะวะนะ มาภาษาไม่กล้าภูจิตบันเนาเพราะเขาโจากว่ากัต่างเขาจากรังเงยมาไม่กากลกาเด็กดีไม่เด้อไม่จรพวกเราทุกคนต้องเป็นเด็กดีอยู่โรงเรียนเรคนโคการมีความรู้พรคคนโคลับเราเป็นรักคนงคุณมมากการยื so so to to like ่นขอคนเก่บ